สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะครับผม ครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นอีกวันที่ผมได้มีโอกาสมาที่ วัดพระธาตุหมื่นหินครับผม ดู วันนี้ก็ ถือโอกาสพามาชมบรรยากาศ ของวัดพระธาตุหมื่นหินนะ ว่าเป็นอย่างไรหลัง จาก ผ่านเทศกาลสงกรานต์มานะดูครับวันนี้วัดพระธาตุหมื่นหิน มีอะไรเกิดขึ้นครับ คือคนเยอะมากนะ แต่ที่แน่ๆครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะ จะมีพิธีไหว้ครูปาธยายนะไหว้ครู หลวงองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็เนี่ยสถานที่ก็อยู่ที่วิหารไม้ พระราชวัชรธรรมโสพลตรงจุดนี้นะ ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะทั้งวันเลยนะ ทั้งวันทั้งคืนนะ ดู สถานที่นะ นี่ครับผม เยอะนะคาดว่าจะมีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ศิลามาค่อนข้างเยอะนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ นี่ครับผม สำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับว่าที่วัดพระธาตุหมื่นหินมีกิจกรรมอะไรบ้างนะในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวครับเราเข้าไปข้างในกันครับ นี่ครับตอนนี้ผมเดินมาตรงจุดที่เป็น โดม ศาลาพงศิริ อนุสรณ์แล้วนะครับทางด้านในดูบรรยากาศ คนเยอะนะครับวันนี้ คนเยอะมาก นะครับผม ทราบมาว่านะครับวันนี้ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน มีการรับบริจาค โลหิตนะฮะจากโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับผม รับบริจาคเนี่ยอยู่ทางด้านด้านในนี้นะครับนี่ครับตรงจุดนี้ โน่นนะ ทางด้านใน มีการรับบริจาคโลหิตนะครับ สำหรับท่านที่บริจาคโลหิต ก็จะได้รับ เสื้อ ของทางวัด พระธาตุหมื่นหินเป็นที่ระลึกนะครับผม
ยังบริจาคโลหิตได้นะครับท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะครับมากรอกประวัติ บริจาคโลหิตนะครับได้เสื้อหลวงปู่ศิลาหนึ่งตัวสายบุญบริจาคโลหิตได้ร่วมบุญครั้งใหญ่นะครับ มหากุศลในครั้งนี้ครับผม การบริจาคโลหิตนี่ไม่สามารถ จะว่าง่ายตีเป็นทำบุญเป็นเงินร้อยสองร้อยไม่ได้อันนี้คือช่วยชีวิตคนที่ประเมินราคาไม่ได้เลยนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาทุกคนนะครับท่านใดที่คิดว่าร่างกายท่านจะพร้อมนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับผม
มาเชิญชวนที่ศาลาพงศิริอนุสรณ์ของวัดพระธาตุหมื่นหินได้เลยนะครับ
ทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็มีโรงทานอยู่นะมีโรงทาน อยู่หลายเจ้าอยู่นะครับทางผมนี่ ทางด้านในโน้นนะจะเป็นจุดที่ รับบริจาคโลหิตนะอยู่บริเวณภายใน ศาลาพงศิริอนุสรณ์นะครับผมที่รับบริจาคโลหิต นี่คือญาติโยมสาธุชนที่มาในวันนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในของวัดพระธาตุหมื่นหินในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ คนเยอะนะ ตอนนี้คือองค์พระธาตุหมื่นหินนะ นี่ครับ
บริษัทตัวเองด้วยนะครับ และที่สำคัญนั้นห้องน้ำชุดใหญ่ก็อยู่ด้านหลังวิหารนี้
ตรงนี้ก็จะเป็น ตั้งแต่สงกรานต์นะฮะ
นะครับเป็นชุดใหญ่เลยนะครับตรงนั้นความสะดวกสบายนะครับ
พระเจ้าอนันตยศ แล้วก็
นะครับถ้าท่านหิว
องค์ปู่ศิลา
อย่าปล่อยให้ตัวเองหิว
เอาลงมาไว้ให้ญาติโยมสาธุชนได้ส่งน้ำได้รดน้ำกันนะเพื่อเป็นสิริมงคล
เราอิ่มตัวก็บอก รอยยิ้มที่มุมปาก
ตรงจุดนี้นะอยู่ทางด้านหน้าของ
ถือว่าตรงนั้นได้บุญหากุศลอย่างมากมาย
องค์พระธาตุหมื่นหินนะครับผม
ไม่ใช่ว่าเรามาทำบุญแล้ว
ตอนนี้ผมจะเดินลงมาทางจุด ที่เป็น กุฏิของหลวงปู่นะ ลงมาทางด้านนี้นะก็จะมีโรงทานน้ำหวานอยู่นี่ฮะ วันนี้เป็นวัน ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะเป็นวันเสาร์นะครับผม นี่ครับผม ก็มีเยอะอยู่โรงทานก็มีหลายๆจุด นี่คือบรรยากาศการเตรียม สถานที่นะเตรียมสถานที่ในการ จัดพิธี ไหว้ครูปาธยาย องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะนี่คือบริเวณสถานที่จัดงานนะ จัดอยู่ที่ บริเวณวิหารไม้พระวัชรธรรมโสพลนะ อยู่ทางด้านข้างขององค์พระธาตุหมื่นหินตรงนี้นะครับผม รอบรอบ รอบๆขององค์ วิหารไม้เลยนะในการพื้นที่พื้นที่ในการจัดงานนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านที่ ต้องการจะเข้าห้องน้ำห้องท่านะ ก็เดินลงมาทางด้านหลังของ วิหารพระราชวัชรธรรมโสพลก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางด้านโน้นนะครับผมนี่ ห้องน้ำมีหลายสิบห้องนะอยู่ทางด้านโน้น สะดวกนะ นี่ครับผม นี่คือวิหารไม้พระราชวัชรธรรมโสพล ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะเป็นสถานที่ จัดงานไหว้ครูในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ ก็มีการจัดเตรียมสถานที่ เอาไว้นะมีเต็นท์ล้อมรอบอยู่ นี่ นี่คือ บริเวณสถานที่จัดพิธีไหว้ครูปาธยายกตัญญูบูชาพระคุณ พระราชวัชรธรรมโสพลหรือว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะซึ่งจัดอยู่ที่ วิหารไม้พระราชวัชรธรรมโสพล ประจำวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับผม เนี่ยนี่คือบรรยากาศการเตรียมงานนะครับผม ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ นะอันนี้คืออยู่ทางด้านบนของวิหารนะ นี่อยู่บรรยากาศทางด้านล่างแล้ว ทางด้านล่างก็จะมีเต็นท์นะ เต็นท์ แล้วก็มีด้ายสายสิญจน์ห้อยเตรียมไว้นะครับท่านที่เข้าร่วมงานก็ จะมานั่งตรงบริเวณจุดนี้แล้วก็เอาด้ายสายสิญจน์พันรอบศีรษะของตนเองนะล้อมรอบเลยนะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะก็จะมีโรงทาน เป็นร้อยนะเป็นร้อยนะจัดเตรียมไว้ทางด้านโน้นนะ ทางด้านโน้นที่เห็นเป็นเต็นท์หลังสีขาวๆทางด้านกำแพงแล้วก็เต็นท์หลังสีเขียวนี่นะ จะเป็นจุดโรงทานแล้วก็เป็นที่นั่งรับประทานอาหารมีโต๊ะอยู่นะฮะผม นี่ครับ นี่คือบรรยากาศ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ที่เห็นเป็นกล่องที่ตั้งวางเรียงรายกันอยู่นี้นะนี่คือกล่องวัตถุมงคลนะ ซึ่งหลวงปู่ศิลาท่านจะมาทำพิธีปลุกเสก ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะในช่วงบ่ายนะครับผม ตอนนี้ท่านยังเดินทางมาไม่ถึงนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะ เนี่ยที่เห็นกล่อง ตั้งวางเรียงรายซ้อนกันอยู่นี่นี่ครับผม นี่คือวัตถุมงคลนะครับ ที่จะทำการปลุกเสกในวันนี้นะวันที่ยี่สิบหกนะครับผม นี่ครับผม เยอะแยะนะ ก็จะมี ตรงนี้นะครับ หลวงปู่ท่านจะมานั่งอยู่ตรงจุดนี้ แล้วก็ทำการ ปลุกเสกนะ นี่ เยอะแยะนะฮะ วัตถุมงคล ที่นำมาปลุกเสกนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามีรุ่นไหนบ้างนะก็คอยติดตามที่ เพจของทางวัดพระธาตุหมื่นหินหรือเพจของธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้นะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างบูชาเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ไม่ทราบนะครับ ต้องคอยติดตามกันนะครับผม บรรยากาศนะฮะ วิหารไม้พระราชวัชรธรรมโสพลนี้ กว้างใหญ่มากนะจุคนได้เป็นพันๆนะ หลายพันเลยนะครับผม ดูตรงนี้อาจจะเหมือนเล็กๆนะดูในวิดีโออาจจะเหมือนไม่ใหญ่นะแต่พอขึ้นมาจริงๆโอ้โหใหญ่มากนะ ลงมาจากวิหาร ไม้พระราชวัชรธรรมโสพลนะ ลงมาทางด้านหน้านะเนี่ย ก็จะเห็นองค์พระธาตุ <coughs> สีขาวนวล แสงสว่างแสงแดดส่องนี่โอ้ยขาวส สะท้อนมาเลยนะ นี่ทางด้านข้างๆนี่ก็ จะเป็น อุโบสถนะอุโบสถ มหาอุดนะ มหาอุดคือมีประตูเดียวนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะมีจุดเช่าบูชาวัตถุมงคลอยู่นะครับของหลวงปู่ของบริษัท ทัชชาวุฒิอมูเรตนะ นี่ มีหลายรายการนะนี่ครับผม นี่ ก็มาเช่าบูชาได้นะในวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบหกนี้ก็ได้นะ นี่ครับผม มีหลายรายการ ตรงจุดนี้นะที่เห็นมีโอ่งมีถังสีขาวตั้งอยู่นี่ เข้าใจว่าน่าจะเป็นจุดอาบน้ำมนต์นะครับผมนี่ฮะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านข้าง ของ วิหารไม้นะครับผมนี่ฮะ น่าจะเป็นจุดอาบน้ำมนต์นะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะนี่ บ่อน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะผมจะพาไป ชมนะบ่อน้ำ บ่อน้ำมนต์นะครับผม น่าจะเป็น น่าจะเอาน้ำมนต์จากตรงนี้ไปอาบตรงจุดนั้นนะผม นี่ครับผม บ่อน้ำมนต์ นี่ น้ำเยอะอยู่นะครับผม นะครับผม นี่คือบรรยากาศทางด้านหลัง ทางที่เป็นด้านทิศเหนือของ วิหารพระราชวัชรธรรมโสพลนะ อยู่ผมยืนอยู่จุดตรง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ด้านหลัง <coughs> นี่คือสถานที่ที่จะเตรียม ในงานพิธีไหว้ครูปาธยายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะตรงจุดนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็น สถานที่อาบน้ำมนต์นะครับผม นี่ฮะ บ่อน้ำมนต์ก็อยู่ข้างๆนี่ฮะเห็นไหม อยู่ไกลๆนี่ครับ ก็สามารถตักขึ้นมาอาบได้นะ พื้นที่กว้างนะครับนี่เห็นไหมกว้าง ผมเข้าใจ ว่าสามารถที่จะมากางเต็นท์นอนได้นะ เพราะว่าคืนวันที่ยี่สิบหกนี้ทางวัดอนุญาตให้พักได้ที่วัดนะครับผมนี่กว้างนะพื้นที่ทางด้านนี้ เจ้าหน้าที่ก็กำลังกางเต็นท์อยู่ทางด้านโน้นนะ เห็นไหมครับเตรียมสถานที่เอาไว้ ต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับที่จะมาในงาน พิธีไหว้ครูปาธยาย พระราชวัชรธรรมโสพล ในหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมพื้นที่กว้างขวางนะเห็นไหม ครับนี่คือบรรยากาศของวัดพระธาตุหมื่นหินในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เป็นวันก่อนวันไหว้ครูปาธยาย หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งวันนะ ทั้งวันทั้งคืน จะมีพิธี ไหว้ครูปาธยายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมนะครับผม นี่คือบรรยากาศ ทางด้านหน้าของ องค์พระธาตุหมื่นหินนะตรงนี้ ซึ่งอยู่ซุ้มประตูทางเข้านะ บรรยากาศก็จะบรรมาเนี้ย มีการรับบริจาคโลหิตกันด้วยนะครับของโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ก็สามารถมาร่วมบุญบริจาค โลหิตกันได้นะครับ ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน เพื่อเป็น ผลบุญผลกุศลของเรานะครับผม คนเยอะนะฮะนี่ มีการบริจาคโลหิตทางด้านในนี้นะมันร้อนร้อนมากครับวันนี้ ร้อนอบอ้าวมากนะ ดูครับบรรยากาศ สำหรับวันนี้ผมบ่าวภูไทพาเลาะก็จะพาชมบรรยากาศณวัดพระธาตุหมื่นหินไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายนจะพามาชม บรรยากาศจะมาเก็บบรรยากาศ ในวันพิธีไหว้ครูปาธยายหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ให้ ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม